เมื่อพูดถึงการสร้างเกม แน่นอนว่าคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมจากค่ายดังๆ ที่นักเล่นเกมต่างคาดหวัง มันก็จะทำให้ทีมพัฒนานั้นต่างต้องการปล่อยเกมในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เพื่อไม่ให้แฟนๆนั้นผิดหวังละครับ จนบางทีเนี่ยมันก็ล่าช้าเกินกว่ากำหนดที่ควรจะเป็น แถมบางทีแฟนๆที่เคยรออยู่เนี่ยก็เปลี่ยนความสนใจไปเล่นอย่างอื่นแทนแล้วนะครับ เพราะว่าเกมปกติทั่วไปนั้นเนี่ยมักจะใช้เวลาในการสร้างอยู่ที่ 2 ปี เต็มที่ช้าสุดก็อยู่ที่ 5 ปีแล้วครับ ซึ่งก็ถือว่านานมากแล้วนะครับ แต่มันก็ยังมีเกมที่ใช้เวลาสร้างมากกว่านั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทีมผู้สร้างเองเนี่ยก็ยอมแลกแล้วครับ เพราะอยากให้เกมที่ปล่อยออกมานั้นดีและสมบูรณ์ที่สุด แล้ววันนี้ยืนหนึ่งจะขอพาไปดู 5 อันดับเกมที่ใช้เวลาสร้างและพัฒนานานที่สุดแล้วครับ จะมีเกมอะไรกันบ้าง ไปดูกัน
สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวความเป็นที่หนึ่งบวกกับสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวยืนหนึ่งจากพวกเรานะคะ
อันดับที่ 5 The Last Guardian เป็นผลงานจากทีมพัฒนาเกม SIE Japan Studio เจ้าของผลงานเดียวกันกับ The Shadow of Colossus โดยตัวเกมนั้นได้มีข่าวออกมาว่าได้เริ่มพัฒนาแล้วตั้งแต่ปี 2007 แล้วก็ทำเวลาได้ดีครับ จนเปิดตัวในปี 2009 แต่หลังจากนั้นเนี่ยโปรเจกต์ของเกมก็เริ่มหายไปจากวงการครับ เนื่องจากความขัดแย้งกันระหว่างสตูดิโอผู้พัฒนาเกม กับทางโซนี่เจ้าของทุน ก็เลยทำให้พวกเขานั้นต้องเปลี่ยนทีมพัฒนาใหม่ เป็นทีม Gen Design ซึ่งใช้เวลานานกว่า 7 ปี ถึงจะสามารถออกวางขายได้ในปี 2016 แล้วครับ ซึ่งรวมระยะเวลาในการพัฒนาแล้วเนี่ยก็ใช้เวลานานถึง 9 ปีเลยทีเดียว อันดับที่ 4 Final Fantasy XV แน่นอนว่า Final Fantasy เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งในซีรีส์เกมที่หลายๆ คนนั้นจับตามองกันอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากแต่ละภาคที่ออกมานั้นเนี่ยก็มักจะถูกพูดถึงในแง่ของความสนุกอยู่เสมอ แต่สำหรับ Final Fantasy XV ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 2006 นั้นเนี่ยอาจจะถูกพูดถึงในอีกมุมมากกว่านะครับ นั่นก็คือมุมของเกมที่ใช้เวลานานโคตรๆแหละครับในการสร้าง เพราะว่ากว่าจะได้ออกมาวางจำหน่ายเนี่ยใช้เวลานานถึง 10 ปีกันเลยทีเดียว แถมตัวเกมที่ออกมาแล้วเนี่ยยังมีกระแสพูดถึงในแง่ลบอีกด้วยล่ะครับ โดยเฉพาะในด้านของเนื้อเรื่องของตัวเกมที่ช่วงแรกนั้นทำออกมาได้อย่างดีล่ะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยกลับทำออกมาได้ไม่สมกับการรอคอยของแฟนซีรีส์สักเท่าไหร่นั่นเอง อันดับที่ 3 Prey เกม Prey เป็นเกมแนว FPS ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 1995 กับทีมงาน 3D Realm รวมถึงมันยังถูกพูดถึงในฐานะเกมเรือธงประจำค่ายอีกด้วยแหละครับ แต่ทว่าหลังจากพัฒนาเกมไปได้ไม่นานนะครับ พวกเขานั้นก็ต้องเปลี่ยน engine ในการพัฒนาเกมใหม่ ก็เลยทำให้พัฒนาเกมนั้นหยุดชะงักไปซะอย่างนั้นครับ แต่หลังจากนั้นอีก 5 ปี ทางค่ายก็พยายามจะเข็นเกมนี้ออกมาวางจำหน่าย แต่หลังจากเปิด test ไปแล้วเนี่ยหลายคนก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าห่วยสุดๆ เกินกว่าจะออกมาจำหน่ายได้แล้วครับ ก็เลยทำให้โครงการนั้นถูกพักชั่วคราว และทำให้เกมนั้นสามารถออกวางจำหน่ายได้สำเร็จในปี 2006 ซึ่งกินระยะเวลาในการพัฒนาไปแล้ว รวมกว่า 11 ปีเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 2 Diablo 3 หนึ่งในเกมที่วัยรุ่นยุค 90 ถึง 2000 นั้นต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับซีรีส์เกม Diablo ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์เกมที่มีแฟนๆ นั้นติดตามมากที่สุดแหละครับ เพราะหลังจากประสบความสำเร็จจาก Diablo ในภาคที่ 2 ทางบริษัทนั้นก็ได้เริ่มโครงการภาคใหม่โดยทันทีแหละครับ แต่แล้วด้วยความคาดหวังที่สูงเกินไป จึงทำให้พวกเขานั้นต้องรับแรงกดดันในการพัฒนาเกมเป็นอย่างมาก ก็เลยทำให้มีการเปลี่ยนทีมพัฒนาอยู่บ่อยครั้ง แถมยังทำทำรื้อๆกันอยู่หลายต่อหลายรอบ ก็เลยทำให้กว่าจะได้วางจำหน่ายเนี่ยก็กินเวลาไปนานถึง 11 ปีเลยทีเดียว แถมผลตอบรับก็ออกมาในแง่ลบซะส่วนใหญ่อีกด้วยล่ะครับ แล้วก็ทำให้ปัจจุบันชื่อของ Diablo นั้น เริ่มที่จะหายไปจากวงการเกมแล้วนั่นเอง อันดับที่ 1 Duke Nukem Forever ในอันดับที่ 1 นี้ถ้าจะถามว่านานขนาดไหนเนี่ยลองนึกภาพตามดูนะครับ ว่าถ้าเราเห็นข่าวตอนเปิดตัวตอนเราอยู่ป.1 เราจะได้เห็นเกมเกมนี้วางจำหน่ายตอนเรานั้นอยู่มหาวิทยาลัยปี 3 เลยทีเดียวครับ หรือถ้ามีลูกเนี่ยลูกก็อาจจะโตแล้วก็ว่าได้สำหรับเกม Duke Nukem Forever ถือว่าเป็นเกมที่ใช้เวลาในการพัฒนายาวนานมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของวงการเกม โดยใช้เวลาในการพัฒนาเกมถึง 15 ปีเลยทีเดียวครับ ซึ่งก็นับตั้งแต่ปี 1996 ลากยาวไปจนถึงปี 2011 แล้วทุกคนก็คงจะรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าเกมที่ใช้เวลาทำนานขนาดนี้เนี่ยมันคงต้องออกมาดีสุดๆ อย่างแน่นอนล่ะครับ แต่คำตอบคือไม่ใกล้เคียงกับคำว่าดีเลยด้วยซ้ำล่ะครับ ซึ่งผลงานเกมที่ออกมานั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าน่าผิดหวังสุดๆ ทั้งภาพและก็เนื้อเรื่องในเกมนั้นเนี่ยสร้างความผิดหวังให้กับแฟนเกมเป็นอย่างมาก ก็แหมรอมาตั้ง 15 ปี จะทำออกมาให้ดีสักหน่อยก็ไม่ได้นะครับ และนี่ก็คือ 5 อันดับเกมที่ใช้เวลาสร้างนานตลอดกาล ซึ่งหลาย ๆ เกมที่กล่าวมานั้น ผลตอบรับที่ได้มาก็ไม่ค่อยคุ้มค่ากับการรอคอยสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ก็อย่างว่าล่ะครับ วงการเกมของเรานั้นพัฒนาอยู่เสมอ เทคโนโลยีก็ก้าวกระโดด และเกมที่ใช้เวลาทำนานเกินไป การที่เกมใหม่อื่น ๆ ที่ภาพสวยกว่า เทคโนโลยีใหม่กว่า มีความแปลกใหม่มากกว่าเนี่ยก็อาจจะแซงหน้าไปได้แหละครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยเล่นเกมพวกนี้หรือว่ารู้จักเกมอื่นๆที่เคยรอนานๆกันอยู่บ้างหรือเปล่า ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเรายืนหนึ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปครับ
หากต้องการรับชมคลิปอื่นๆ สามารถคลิกที่ด้านข้างได้เลยนะคะ